อาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีการแพร่กระจายแล้วก็เหมือนเชื้อโรคที่ไปได้รวดเร็วจากร้อยเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสน เคยมีหนึ่งรายเนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงโอนเงินไป 7 ล้านบาท ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมอย่างมากมาย
วันนี้คนไทย 69% อยู่ในโลกออนไลน์ โดยคนไทยช้อปปิ้งออนไลน์สูงเป็นอันดับ 4 ของโลก ขณะที่ภัยไซเบอร์จากทั่วโลกปี 2563 มีมากถึงประมาณ 20,000 ล้านครั้ง
ในสถิติความเสียหายจากศูนย์ความร่วมมือและการรวบรวมข้อมูลของตำรวจไซเบอร์ เรารับแจ้ง 1,736 คดี รวมมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น 1,540 ล้านบาท อันดับแรกเลยครับ การหลอกลวงลงทุนออนไลน์ การลงทุนแชร์น้ำมัน แชร์ทองคำลงทุนในเรื่องต่างๆ มูลค่าความเสียหาย 622 ล้านบาท อันดับที่ 2 หลอกจำหน่ายสินค้าออนไลน์ครับ มีการหลอกทั้งของที่ไม่ดี แล้วก็ส่งของที่ไม่ถูก อันดับที่ 3 หลอกลวงโอนเงิน มูลค่าความเสียหาย 242 ล้านบาท ในอันดับที่ 4 ครับ หลอกลวงออนไลน์ด้านการเงิน 223 คดีครับ มูลค่า 160 ล้านบาท อันดับที่ 5 ครับ การเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยไม่ชอบ คือการเข้าไปแฮ็กข้อมูล หรือไปหลอกข้อมูลเนี่ย ตอนนี้มีประมาณ 100 คดีครับ ความเสียหาย 48 ล้านบาท โดยเฉพาะคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็มีความเสียหายกว่า 22 ล้านบาท ที่มีอยู่ปัจจุบันที่จะเห็นได้ชัดการโทรมาแล้วบอกเขาโทรมาจาก DSL ท่านมีของส่งมาจากเมืองจีน แต่พัสดุท่านเนี่ยเป็นพัสดุที่ต้องเสียภาษี ท่านจะต้องโอนเงินมาก่อน โดยจะอ้างว่าเดี๋ยวจะติดต่อตำรวจ และให้ตำรวจโทรหา ดีที่สุดครับ ที่ผมจะต้องเตือนแล้วก็บอกทุกท่านก็คือไม่เชื่อครับ ไม่รีบ แล้วก็ไม่โอน ถ้าผมพูดแบบภาษาชาวบ้านด่ากลับไปเลย คนเหล่านี้จะขาดสติแล้วก็จะด่าสวนกลับมา เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตัวจริง และเจ้าหน้าที่ตัวจริงถ้าเป็นตำรวจแล้วคุณทำผิดเนี่ยมีอยู่2อย่างที่เขาทำได้ครับคือออกหมายเรียกเขาออกหมายจับ อย่างไรก็ตามครับหากประชาชนได้รับความเดือดร้อน ต้องการขอความช่วยเหลือ หรือการแจ้งเบาะแส ท่านสามารถที่จะโทรตรงมาหาเราได้ที่หมายเลข 1441 เราสามารถให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือในด้านเทคโนโลยีได้ ในวัน Safer Internet Day นะครับ ผมก็คงหวังว่าทุกท่านจะอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างมีสติครับ เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อลิงก์อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว และสำคัญที่สุดครับ ขอให้ท่านได้อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยมีความสุขกับการใช้อินเทอร์เน็ต แต่ใช้บนความถูกต้องชอบธรรมอย่านำอินเทอร์เน็ตไปใช้ในทางที่ผิดครับ
AIS อุ่นใจไซเบอร์ร่วมป้องกันภัยจากมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ ด้วยบริการตัวช่วย AIS SecureNet ปกป้องคุณจากเว็บไซต์ที่อาจแฝงไวรัส และเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชน และแอปพลิเคชัน Family Link ดูแลการใช้อินเทอร์เน็ตของคนในครอบครัว และจัดสรรเวลาใช้งานมือถือได้อย่างปลอดภัย
อาชญา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะ พบกับเราสองคนเป็นประจำในทุกวันศุกร์นะคะ ดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ค่ะดิฉันพิกุลสาวรักษ์นะคะออกอากาศทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะรายการที่นี่อบจนะคะก็เป็นรายการที่เราจะมานำเสนอนะคะบทบาทภารกิจหน้าที่นะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้ลงไปดำเนินการในพื้นที่ต่างๆ ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ที่จะนำมาเล่านะคะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะว่าอบจของเราเนี่ยได้มีภารกิจแล้วก็ทำอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะก็มีข่าวสารมากมายและก็ภารกิจที่สำคัญด้วยค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะไม่ว่าจะเป็นภารกิจในการเยี่ยมชมผู้พิการนะคะผู้ยากไร้ลงไปถึงการให้กำลังใจแล้วก็มอบสิ่งของช่วยเหลือค่ะการลงไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้านะคะเพื่อหาแนวทางช่วยผลักดันต่อยอดให้เกิดมูลค่าที่สูงขึ้นและรวมไปถึงการออกไปเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะที่กำลังระบาดหนักในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่ากำลังระบาดหนักกันในหลายพื้นที่เลยนะคะจังหวัดนครสวรรค์ของเราเองก็มีนะคะขบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีหลายคนที่มีการถูกโทรศัพท์เข้ามานะคะในมือถือส่วนตัวเนี่ยโทรเข้ามาบอกว่าก็จะเป็นระบุเหมือนว่ามีของส่งมานะคะแล้วก็มีการอาจจะถูกหลอกลวงอย่างข่าวที่เราได้ติดตามกัน
ค่ะ
นะคะก็ในนครสวรรค์ก็มีหลายรายเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางตำรวจไซเบอร์นะคะหรือว่าทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะเขาก็เลยต้องมีการเร่งประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะให้กับประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ค่ะ ก็เลยมีการเดินทางเข้ามาพบกับท่านนายกอบจนครสวรรค์นะคะเพื่อที่จะขอความร่วมมือนะคะในการประสานประชาสัมพันธ์นะคะข้อมูลกระจายข่าวสารให้กับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้รับทราบ เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพค่ะ โดยที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ได้ประชุมร่วมกับพันตำรวจเอกสุประชัยชัยสุวรรณผู้กำกับการ1กองกำกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 และคณะของผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะโดยที่พันตำรวจเอกสุประชัยชัยสุวรรณค่ะท่านก็ได้ขอความร่วมมือนะคะในการประชาสัมพันธ์การเตือนภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้มีนโยบายค่ะให้กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้มีการจัดทำมาตรการป้องกันภัยนะคะเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะในรูปแบบของลักษณะการเตือนภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆนะคะเพื่อที่จะมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้ตระหนักรู้ในการระวังป้องกันภัยแล้วก็มี QR code แนบมาด้วยนะคะเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าไป อ่านดูรายละเอียดต่างๆได้ค่ะ
ค่ะโดยทางตำรวจนะคะบอกว่าวิธีการดำเนินการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะจะมีการติดต่อเหยื่อแอบอ้างว่าเป็นตำรวจนะคะแล้วก็แจ้งให้ทราบว่ามีพัสดุที่สิ่งผิดกฎหมายเข้ามาขอให้ลงประจำวันผ่านไลน์พร้อมขอ add ไลน์และให้ยืนยันตัวตนชื่อสกุลนะคะเลขและเลขประจำตัวประชาชนพร้อมทั้งสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะคะนอกจากนี้ยังมีการขู่ให้กลัวถ้าไม่ร่วมมือก็จะมีความผิดทั้งจำทั้งปรับค่ะรวมทั้งมีการจ้างให้เปิดบัญชีเอาไปใช้หลอกลวงให้คนอื่นโอนเงินเข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะเมื่อมีเรื่องของการโทรศัพท์เข้ามาในลักษณะเช่นนี้นะคะสอบถามข้อมูลส่วนตัวด้วยเนี่ยเราก็ต้องมีการระมัดระวังแล้วนะคะว่าอาจจะผิดปกติหรือว่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะซึ่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะคะรองผบ.ตร.ค่ะท่านก็ได้เคยกล่าวเตือนแล้วด้วยนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หลากหลายรูปแบบเลยนะคะอย่างเช่นมีการหลอกว่าเหยื่อนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลอกว่าคุณได้รับรางวัลนะคะหลอกให้หลงรักแล้วก็ชวนมาลงทุนหลอกให้กู้เงินออนไลน์หลอกให้โอนเงินเข้าเว็บเทรดเหรียญคริปโตซึ่งหากผู้ใดนะคะพบเบาะแสหรือว่าถูกกระทำถูกโทรเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็สามารถโทรศัพท์นะคะแจ้งไปยังที่ศูนย์ PCT ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ081 866 3000นะคะหรือว่าอาจจะโทรไปที่สายด่วนของกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้เลยนะคะหมายเลข1441ในเวลาราชการนั่นเองค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังแนะนำแนวทางการรับมือเบื้องต้นค่ะสำหรับประชาชนนะคะก็คือข้อที่1ค่ะไม่เชื่อข้อมูลที่มีผู้แจ้งมาทางโทรศัพท์นะคะข้อ2ไม่บอกความลับข้อมูลทางการเงินหรือข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางธุรกรรมออนไลน์ค่ะและข้อ3ค่ะไม่โอนเงินให้ตามคำบอกโดยเด็ดขาดและยังมีข้อแนะนำนะคะว่าเมื่อมีผู้ติดต่อมาให้ปรึกษาตำรวจหรือบุคคลในครอบครัวและเสนอแนะให้ติดตั้งแอปพลิเคชันแจ้งเตือนก่อนรับสายว่าเป็นผู้ใดโทรเข้ามา รวมทั้งไม่เปิดบัญชีให้ผู้อื่นใช้หรือรับจ้างขายบัญชีด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูภารกิจที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะคะ โดยท่านนายกนะคะก็ยังเน้นย้ำให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะเร่งสำรวจข้อมูลผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ข้อมูลของผู้ที่มีฐานะยากจนด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะ การลงพื้นที่ไปดูแหล่งน้ำแล้วก็การพัฒนาแหล่งเก็บน้ำในพื้นที่ด้วยค่ะ ซึ่งในการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อนค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหงหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ได้ลงพื้นที่นะคะเข้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงคือนายโชคชัยทีนาคะอายุ 16 ปีค่ะที่บ้านเลขที่ 113/4 หมู่ 12 ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นผู้ป่วยพิการซ้ำซ้อนค่ะไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ อาศัยอยู่กับแม่2คนนะคะ ทางบ้านมีฐานะยากจน ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเราค่ะ ก็ได้ให้การสนับสนุนเตียงยางพาราไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ซึ่งในการเข้าเยี่ยมนายโชคชัยในครั้งนี้นะคะท่านนายกอบจ.ค่ะก็ได้พูดคุยแล้วก็สอบถามถึงอาการนะคะพร้อมกับได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มนะคะแล้วก็เงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวด้วยเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยท่านนายกอบจ.ค่ะก็ได้ขอให้ทางรพสต.นะคะเร่งทำการสำรวจข้อมูลของผู้ป่วยติดเตียงค่ะแล้วก็รวมไปถึงข้อมูลของชาวบ้านที่มีฐานะยากจนด้วยนะคะว่าในพื้นที่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ครอบครัวด้วยกันเพื่อที่ทางอบจ.ของเราก็จะมีการวางแผนเข้าไปช่วยเหลือนะคะรวมไปถึงจะมีการจัดหารถแอมบูแลนซ์นะคะหรือว่ารถรับส่งผู้ป่วยพร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ในอนาคตค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยรพสต.ที่จะมีการโอนย้ายมาสังกัดอยู่ในอบจ.เนี่ยจำนวน101แห่งแล้วก็ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินการสำรวจให้ครบทุกแห่งแล้วก็เร่งดำเนินการจัดตั้งมูลนิธินะคะเพื่อทำกิจกรรมในการสนับสนุนรพสต.อีกทางหนึ่งด้วยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจแหล่งเก็บน้ำในเขตตำบลตะเคียนเลื่อนหนองหลวงในค่ะ หมู่ที่ 12 ตำบลตะเคียนเลื่อน เพื่อสำรวจและวางแผนวางท่อขุดเชื่อม เพื่อนำน้ำจากคลองบางประมง มาลงยังจุดหนองหลวงในสำหรับกับเก็บน้ำไว้ใช้ในอนาคตนะคะ และใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร อีกทั้งเพื่อเป็นแหล่งเติมน้ำบาดาลผิวดินของชาวบ้าน หมู่ที่ 12 ตำบลตะเคียนเลื่อนทั้งสองฝั่งอีกด้วยค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นการให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับในการกลุ่มของผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยติดเตียงนะคะกลุ่มของผู้ยากไร้ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางอบจ.นครสวรรค์เองก็มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วก็พร้อมกับที่จะมีการลงไปสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในระยะยาวต่อไปด้วยเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนเหล่านี้ให้พวกเขาได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะและปกติค่ะเรามาดูเรื่องของผ้าไทยกันบ้างในช่วงนี้เนี่ยทางอบจ.ของเราก็มีการลงพื้นที่ไปดูเรื่องของผ้าไทยด้วยปกติพี่กุลชอบใส่ผ้าไทยไหมคะ
ชอบค่ะ ก็จะใส่เป็นผ้าถุง แล้วก็เอาผ้าไทยมาตัดชุดด้วย ก็เป็นชุดสวยงาม
สวยงามก็ไปวัดได้เดี๋ยวนี้เนี่ยก็นอกจากใส่ไปวัดเนี่ยส่วนใหญ่ปกติในชีวิตประจำวันเดี๋ยวนี้ก็เห็นมีคนใส่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่า
เป็นแฟชั่นในที่ทำงานได้ด้วยค่ะ
ใช่เป็นแฟชั่นที่ทำงานตอนนี้หลายหน่วยงานก็มีการรณรงค์ในการสวมใส่ผ้าไทยกันด้วยตอนนี้ก็จะเห็นว่า หลายคนเนี่ยหันกลับมาใส่ชุดไทยผ้าไทยกันมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันมีความสวยงามมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ในจังหวัดนครสวรรค์ของเราเนี่ยก็มีหลายพื้นที่ด้วยการที่มีการจัดตั้งกลุ่มทอผ้าขึ้นนะคะอย่างที่นครสวรรค์ก็จะมีในแถบของอำเภอแม่เปิลนะคะอำเภอแม่เปิลแล้วก็ที่อำเภอไผ่สาลีด้วยนะคะซึ่งทางอบจ.นครสวรรค์ค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมชมค่ะกลุ่มของกลุ่มทอผ้านะคะที่
ค่ะ
อำเภอไผ่สาลีค่ะ ซึ่งในแต่ละพื้นที่ต้องบอกว่าเขาจะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชน
ค่ะ
นะคะในการจัดทำขึ้นเนี่ยแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย ในการจัดทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นอาชีพเสริม เป็นกลุ่มของเกษตรกร เป็นกลุ่มของแม่บ้านในพื้นที่นะคะแล้วก็มีการทอผ้าขึ้นเพื่อเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ขายกันอยู่ในชุมชน ตอนนี้เนี่ยเราลงพื้นที่ไปสำรวจเนี่ยนะคะไปเยี่ยมชมเนี่ยเพื่อที่จะนำมาเรียกได้ว่ามาผลักดันนะคะมาต่อยอดให้ผ้าไทยเนี่ยได้มีมูลค่าแล้วก็สามารถที่จะ มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ต่อยอดได้ไปอีกค่ะ โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าของอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็ยังได้รับเกียรติจากนางสาวชุติพรเสชังด้วยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ก็ได้ร่วมลงพื้นที่นะคะไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าที่อำเภอไผ่สาลีในครั้งนี้ด้วย จุดที่1ค่ะไปกันที่กลุ่มทอผ้าบ้านเนินทองนะคะหมู่ที่3ของตำบลไผ่สาลีอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขามีสมาชิกกลุ่มอยู่ประมาณ 25 คนก่อตั้งกันขึ้นมานะคะตั้งแต่ปี 2559 แล้ว ซึ่งคนในชุมชนบางส่วนเนี่ยเขาเดินทางมาจากทางภาคอีสานค่ะ ก็มีการทอผ้าได้หลากหลายลายเลยนะคะอาทิลายทอผ้าประจำชุมชน ลายดั้งเดิมจากทางภาคอีสานนั่นเองค่ะ ลายอัตลักษณ์ของจังหวัดนะคะลายไก่ลายต้นสนลายพญานาคค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือไหมประดิษฐ์นะคะ ซึ่งอาชีพหลักของกลุ่มนี้เนี่ยนะคะที่บ้านเดินทองเนี่ยก็คือเขาทำการเกษตรค่ะ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกข้าว โดยสมาชิกกลุ่มก็จะมีการทอผ้าตามออเดอร์นะคะที่มีคนสั่งเข้ามาค่ะ และขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากที่จะพัฒนาให้เป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะส่วนจุดที่2นะคะไปดูกลุ่มทอผ้ามัดหมี่ค่ะบ้านวังกระโดนน้อยหมู่2ตำบลตะเคราะห์อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มีสมาชิกกลุ่มประมาณ10คนมีผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อนะคะเป็นผ้าทอมัดหมี่และมีด้วยกันหลายลายค่ะอาทินะคะลายอัตลักษณ์จังหวัดลายปลาเสือตอลายดอกบัวลายหลามตัดใหญ่ตัดเล็กลายพระเทพและลายยกดอกค่ะซึ่งสมาชิกกลุ่มที่มีส่วนใหญ่นะคะเป็นแม่บ้านที่มีอาชีพหลักเป็นเกษตรกรและทอผ้าเพื่อเป็นอาชีพเสริมเน้นขายในชุมชนค่ะและต้องการให้เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้นสำหรับการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะเพื่อศึกษาถึงสภาพปัญหาในชุมชนและเพื่อต่อยอดไปพัฒนาให้เข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือในระยะยาวต่อไปด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ2นายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะนำคณะเข้าพบท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เพื่อขอคำแนะนำและแนวทางการทำงานเพื่อความร่วมมือการพัฒนาท้องถิ่นในอนาคตค่ะ โดยที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และคณะผู้บริหารให้การต้อนรับดร.ภัทรพรอบอ้อมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกพร้อมคณะผู้บริหารชุดใหม่หลังจากเพิ่งเข้ารับตำแหน่งพร้อมทั้งปรึกษาการบริหารการจัดการน้ำประปาเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันค่ะรวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ที่เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กับองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้วย โดยในการประชุมนะคะได้พูดถึงปัญหาน้ำดื่มน้ำใช้แหล่งกักเก็บน้ำค่ะแนวทางการพัฒนาระบบประปาหมู่บ้านและการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งของบึงอ้อเพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำประปาหมู่บ้านรวมไปถึงพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยค่ะ
ค่ะและจากนั้นนะคะนายถวิลเจริญคงสจ.ของเขตอำเภอก้าวเลี้ยวค่ะก็มาเดินทางมาพร้อมกับนางอริญชยาฤทธิ์จรูนนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงอำเภอก้าวเลี้ยวค่ะแล้วก็ผู้บริหารก็เดินทางมาเข้าพบกับนายกอบจ.นะคะเพื่อรายงานตัวแล้วก็ขอความร่วมมือในการพัฒนาตามโครงการคลองสวยน้ำใสขอสนับสนุนในเรื่องของเครื่องจักรขุดลอกคลองแล้วก็การดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่ค่ะ และตอนนี้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ก็ยังมีพื้นที่ที่ยังคงประสบปัญหาภัยแล้งอยู่นะคะงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ได้มีภารกิจในการลงไปดำเนินการในพื้นที่ต่างๆนะคะที่ประสบปัญหาภัยแล้งลงไปให้การช่วยเหลือค่ะไม่ว่าจะเป็นการเป่าล้างบ่อบาดาลนะคะซึ่งก็มีการลงพื้นที่ค่ะไปดำเนินการเป่าล้างบ่อบาดาลนะคะในพื้นที่หมู่ 2 บ้านทุ่งคอกเนื้อตำบลตาขีดอำเภอบรรพตพิสัย 1 บ่อด้วยกันแล้วก็ยังมีในพื้นที่ของหมู่ 2 บ้านบ่อทองตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีอีก 3 บ่อนะคะการสนับสนุนติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งค่ะโดยได้ทำการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจำนวน1เครื่องเพื่อดำเนินการสูบน้ำเข้าสระประปาหมู่บ้านนะคะในพื้นที่ของหมู่ 8 บ้านเนินสำราญตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกค่ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวแล้วค่ะและคาดว่าฤดูร้อนนี้ก็จะเป็นระยะเวลาสั้นๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้ออกประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยนะคะประจำปี 2565 บอกว่าประเทศไทยค่ะได้สิ้นสุดฤดูหนาวและเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนเมื่อวันที่ 2 มีนาคมโดยในตอนกลางวันนะคะพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนค่ะอุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ 35 องศาเซลเซียสขึ้นไปประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมฝ่ายใต้ค่ะพัดปกคลุมแทนซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนกันตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมแล้วนะคะสำหรับประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามค่ะลักษณะอากาศในช่วงต้นฤดูร้อนนี้นะคะก็จะมีความแปรปรวนแล้วก็จะยังคงมีฝนตกเป็นระยะด้วยนอกจากว่าบริเวณทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะในภาคนั้นเนี่ยเขายังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะคะต่อไปอีกระยะหนึ่งแล้วก็คาดว่าอย่างที่พี่กุลบอกนะคะว่าฤดูร้อนปีนี้เนี่ยคาดการเอาไว้ว่าน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะซึ่งคาดการเอาไว้ว่าฤดูร้อนปีนี้เนี่ยนะคะจะสิ้นสุดอยู่ที่ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้เองและกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังระบุอีกนะคะว่าฤดูร้อนของประเทศไทยในปี 65 นี้ค่ะคาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียสต่ำกว่าค่าปกติแต่ก็จะสูงกว่าปี 2564 เล็กน้อยค่ะส่วนปริมาณฝนเนี่ยเฉลี่ยก็มากกว่าค่าปกติ 10-20% ค่ะ
ซึ่งหน้าร้อนนี้นะคะ เราก็ต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะคะพี่เหมียว
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าในหน้าร้อนเนี่ย แดดร้อนบางปีบางวันนะคะอุณหภูมิจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยทะลุ 40 องศาเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าร้อนมากๆเราก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพอย่าพยายามอย่าไปตากแดดในระยะเวลานานๆเพราะว่ามันจะเป็นโรคฮิสโตรกได้นะคะก็จะเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะสำหรับโรคนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่กุลเรื่องของอาหารการกินในหน้าร้อนเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ ถูกแล้วค่ะ
ทานอาหารที่มีการปรุงสุกนะคะอย่าทานอาหารสุกๆดิบๆนะคะแล้วก็การเก็บรักษาอาหารเนี่ยเนื่องจากว่าอากาศร้อนก็อาจจะมีการเสียเร็วหรือว่าบูดเร็วได้นะคะการทานเราก็ต้องดูให้ดีแล้วก็อย่าลืมนะคะต้องหมั่นล้างมือเป็นประจำด้วยนะคะสำหรับในหน้าร้อนเพื่อป้องกันพวกเชื้อโรคและก็แบคทีเรียต่างๆที่อาจจะเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดการเจ็บป่วยนะคะโรคอุจจาระร่วงเลยที่สำคัญในช่วงหน้าร้อนจะเกิดขึ้นบ่อยมากก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วย
ค่ะ ค่ะด้วยความห่วงใยจากทีมงานของที่นี่อบจ.ของเราค่ะ
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนค่ะร่วมมือร่วมใจชำระภาษีนะคะค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะมีอำนาจหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้จากภาษีและก็ค่าธรรมเนียมรวมถึงรายได้อื่นๆเพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นและการบริการสาธารณะให้แก่ประชาชนนะคะครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์เลยค่ะ ท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนภาษียาสูบยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนเช่นเดียวกันส่วนภาษีโรงแรมค่ะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-803-569 ต่อ 402 ถึง 404 ค่ะ
และสำหรับผู้ที่จะมาท่องเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรนะคะ ขอให้มั่นใจถึงความปลอดภัยค่ะ ซึ่งเรามีมาตรการเข้มในการป้องกันคัดกรองโควิด -19 ค่ะ เริ่มตั้งแต่บริเวณทางเข้านะคะ นักท่องเที่ยวจะต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจอุณหภูมิทุกคนค่ะ แสดงประวัติการฉีดวัคซีน ซึ่งจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม โดยแสดงผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือจะนำเอกสารการฉีดมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะ สแกน QR code เพื่อเข้าไปสู่ด้านใน ซึ่งแต่ละกิจกรรมค่ะทางอควาเรียม แล้วก็ในส่วนของการแสดงจระเข้หวาดเสียว จะมีการจำกัดคิว ให้เข้าชมท่านละ 20 ท่านค่ะ ต่อ 1 รอบ และให้เว้นระยะห่างในการเดินชม และนั่งชมการแสดงด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรของเรายังคงเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวเข้าชมฟรี จนถึง 30 เมษายนนี้ด้วยค่ะ กับสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เรายังคงต้องปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด การ์ดอย่าตก และอย่าลืมนะคะ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะค่ะ
และกลับมาพบกับเรา2คนได้นะคะในรายการที่อบจ.เป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะและอย่าลืมนะคะติดตามรายการของเราทางแฟนเพจ Facebook นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมค่ะคุณผู้ชมทางช่อง YouTube นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์วันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ